โอ้สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับเกมนะครับ Gameนะจ้าไม่ใช่เกมนะฮะโอเคเกมมาอยู่เกม Peak นะครับผมวันนี้จะมาอยู่ กับ นักผจญภัยเครื่องบินตก วันนี้เราจะมาปีนเขากันคนเดียวพอ โอเคนี่มันคือการเริ่มต้นเกมใช่ไหม นี่ อืม อะไรอ่ะ โอ้เลือกโอ้เลือกโอเคเลือกตัวละครเนาะ ก่อนจะเริ่มต้นเกมนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มาดูกันว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง เกมนี้น่าจะเป็น EP นะ โอเคแต่งตัวก่อนเลยให้แรก ก่อนจะไป ปีนเขา โอเคเราจะไปเที่ยวกันนะเกาะฮาวาย หัวใจ เป็นหมวกกันละ ถูไป เราต้องไปทางไหนก่อน โอเค โอ้มีลิฟต์มึงจะมีลิฟต์เพื่อ <laughs> มีลิฟต์เพื่อ ใช่ปะตายมีลิฟต์ไปเพื่อ นี่ใช่ปะ แล้วก็ หลังเครื่องบินตก หนุ่มน้อยตื่นขึ้นมากับกระเป๋าหนึ่งใบและ คือ กระเป๋าใส่เอกสาร มีอะไร คุกกี้ เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งกิน มีคุกกี้แล้วก็กระเป๋าหนึ่งใบ พายได้ป่ะเนี่ย พายยังไงอ่ะ โอเคพายแล้วแล้วก็สมุดนักผจญภัยหนึ่งเล่ม มีแฟร์มีไฟด้วย บทในการเริ่มต้น นี่ แต่ เอาไฟไปด้วยจะดีไหม วาง วางกดง่ายคิว นี่เอาไว้แผนที่ โอเค แล้วก็เตรียมของก่อน ที่เราจะเอาชีวิตรอดจาก ที่ตรงนี้ แต่มันสำคัญไหม เก็บไปก่อน โอเคตรงนี้มีอะไร โอ้มีตุ๊กตาบูบี้ ทำอะไรได้วะ อ๋อแอกแอกโอ้ไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาได้ โอเค โอเค เก็บเป๋าไปครับผม ได้เวลาไปผจญภัยกัน เออเดี๋ยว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 โอ้โหหิวเลยฮะ ลื่นปั๊บหิวปุ๊บ อ้าวเริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ ไปไหนอ่ะ จะวิ่งไปไหนอ่ะ โอเคมี stamina แล้วก็มีค่าน้ำหนักค่าหิวแล้วก็ เป็นโรคใช่ป่ะ ค่าเสี่ยง เฮ้ยมีของข้างบนด้วย มีเป๋าข้างบน ของแต่งผจญภัย ผจญภัย ได้กลิ่นอายของการผจญภัย โอ้โห อะไรต้นมะพร้าวเหรอปีนได้ไหมเอาได้ไหม ต่อยต้นมะพร้าวได้ไหม ปีนได้ไหมปีนอย่างนี้เหรอ โอเค ปีนต้นมะพร้าวไม่ได้ อ๋อปีนได้ นี่ นี่มะพร้าว กินอาหารก่อน หิว กินก่อนโอเค ขอกระเป๋าก่อน วางไว้ก่อนเดี๋ยวจะ เอาอะไรที่ไม่สำคัญออกไป แต่ไม่สำคัญนะแต่ เพื่อ ที่ไป เก็บมะพร้าวไป น่าจะมี น่าจะดีสุดโอเค ไปครับ ตอนนี้น้ำหนักโอ้โหน้ำหนักเริ่มเยอะนะครับ อัตราการปีนเราก็จะน้อยลง แมงกะพรุนมีพิษ เราเหยียบไม่ได้ เหยียบไปเรา รีบ ปีนปีนปีนโอ้สตามิน่าหมดไม่ได้หมด รอก่อนรอรีก่อน เรานักผจญภัยผู้โดดเดี่ยว มีก๋วยเตี๋ยวไม่มีเส้นให้กิน หิวอะไรกันดอกกระเดียแท้ บ้าบอ ปีนไปในกล่องมีอะไรไหม เครื่องบินลำเดียวทำไมกล่องมันเยอะขนาดนี้ โอ้ยขวดน้ำ น่าสนใจ น้ำ น้ำ ไงดี เอามาไว้ก่อน กระเป๋าก่อน แทนตุ๊กตาดิ ตุ๊กตา ไป ไม่น่าจะสำคัญ โอเคน้ำก่อน ลงครับลง ลื่นลื่นลื่นไหมลื่นไหมไม่ลื่นนะมีลื่นนะมีลื่นนะมีลื่นนะ เสียเลือดไหมเนี่ย โอเค ยังไม่ได้เริ่มผจญภัย แต่ผจญภัยอยู่ข้างหน้า ทดสอบโอเคอะไรอย่างนี้ได้นะโอ้ ไปครับผมไปผจญภัยกันดีกว่าปีนยังไงไป ด้านบน เห็ดเราจะกินไหมไม่กินมี อาหารอยู่ นี่ข้างหน้ามีอะไร โอ้ย ไอ้น้องจำโป จริงนี่อาหารนี่อะไร กินได้ไหม ชิม อ้าวกินได้นะครับโอ้ยเพิ่ม ของดีนี่เอาเพิ่มก่อนละ ของดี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  นี่เราต้องเอาติดกระเป๋าไปด้วยไหมเนี่ย ของดีนะเนี่ย ไป ติดก็ โอ้โหโอ้โหมันเร็วเกินใจเย็นพี่ รี stamina เร็วขึ้นใช่ไหม จริงจริง เรียกทางให้ถูกนะครับเรียกไม่ถูกแล้ว ตกไป สมองท่องเท่งได้นะ นี่กระเป๋าอะไรนี่กระเป๋าเยอะป่ะ ระวังหนามนะครับผม หนามเราโดนไม่ได้นะ เจ็บนะโอ้ หนามได้หมด ได้ได้อยู่ ปีนขึ้นไปตรง นะครับเพลงเริ่มบิ้ว เพลงเริ่มบิ้วเริ่มผจญภัย กินอายความผจญภัยมาแล้วเพื่อเอ๋ย แค่หรอก กินอย่างเดียวโสม มาเลย ของดีปะ อ้าวมียาอีกนะ ต้องเก็บนะเนี่ยต้องเก็บ เอาอะไรออก แท่งไฟ โอ้โห เราต้องได้ใช้ไหม โอเค แผ่นทิศนี่มีแล้วแผ่นทิศมีแล้ว ไปเราต้องทำการปีนขึ้นสู่ ยอดเขาแล้วนะครับ ไปเอ๋ย ไอ้ชมพู อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ปีนปีนปีน อุ้ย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  เราต้องปีนอย่างแบบระมัดระวังเพราะเราไม่มีเพื่อนจะดึง จะช่วยเรานะครับ เอา ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม ไม่ไหว ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวตรงนี้ โอเคน่าจะไหว โอเคตรงนี้โอเคตรงนี้มี เขาเรียกว่ามีคนยิงอยู่ได้อยู่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ได้โอเค ไปเพื่อนเอ๋ย เพื่อนไหนเพื่อนไม่มี เราควรจะไปผู้โดดเดี่ยว ไปต่อ อันนี้ได้ อะไรมีรูด้วยเฮ้ยตก ตรงนี้ไม่ได้นี่เป็นเสียง แอบทางนี้ดีกว่า แต่งตอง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 แต่งนี่นี่ โอเค นั่นไปทำไม ฮะฮะ ต้องวิ่งไปปะวะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูแล้วไม่น่าปลอดภัย ไม่น่าเสี่ยง อันนี้ดีกว่าแอปเปิลเขียว อันนี้ยาป่ะ ของดีไหม เฮ้ยเพิ่ม stamina โอ้โหแต่ว่ามีพิษเนี่ย โอ้โหติดพิษนะ เดี๋ยวเรามีกล่องเนี่ยพยาบาลนี่ ช่วยฮิวได้ เสียติดพิษ จึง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  โอเค เราไปแล้วเราไปแล้ว โอ้โหโอ้โอ้ ทางไหนดีวะเนี่ย เอารอก่อนนะเว้ย โอเค แอบได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เว้ย ตกไปอุ้ยไหม โอ้อย่างสูง โอเคได้อยู่ หิวเร็วเกิน ฉันต้องมาเกาะตรงนี้แล้วก็ไปนี้ โอเค เล่นไปก็เก่งไปนะครับผม เงียบๆไปอาจจะดูมันต้องใช้จิตวิทยาไม่ใช่ละ ใช้ความนิ่งสงบ โอเค โอ้หิวหิวอย่าเพิ่งหิวเพื่อน เราปีนยังไม่ถึงไหนเลยหิวทำไม โอ้ เฮ้ยเรามันก็สุดเกิน เฮ้ยเอาไปไหนต่อ กูไม่กินแล้ว เฮ้ยไม่รู้เว้ย โอ้ เข้าไปมีอะไรหรือเปล่า โอ้โหลงไปข้างล่างไป ทางนี้กันดีกว่า โอเคนี้ได้ อ่าเจ๋งเดี๋ยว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  อืม อย่าเพิ่งหิวเพื่อน รอก่อนมันในโตวะ ไปใส่โตให้ทางนี้ไปได้ปะ หัวตกชะมัดยาก โอ้ ไม่ได้อะ ตรงนี้ไม่ได้อะ ตุยแน่ นี่แค่ด่านแรกนะนี่ โอ้อันนี้แค่เขาลูกแรกนะครับเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต้องไปด้านนู้น จึ๊บจึ๊บ ตรงนี้ไม่ได้เลย การผจญภัยมันเริ่มจะยากตั้งแต่ต้นเลยหรือนี้ อย่าแต่ยัง อุ้ยหนาม โอเค นี่แค่ด่านแรกนะครับเนี่ย ไปไม่ถึงเลยโอ เค ตรงนี้ไปได้ปะวะ มันไปไม่ได้แล้วนะ ข้างล่างก็หนาม หนามหนามหนาม หิวแล้วอ่ะ เพิ่งหิวเพื่อน อดใจไว้ก่อน หิวจะรีบหิวไปไหน ช่องนี้นี่มันมีที่เยอะนั่นผิดแล้วได้ โอ เค โอ้โห แม่ แม่จ๋า เดี๋ยวอย่าเพิ่งหอนเพื่อนจะรีบหอนไปไหน สไตล์ไม่ได้มันหมดเร็วเกิน โอ้กึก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 โอเค โอเค จะปีนยังไงวะเนี่ย กินก่อนละ โอเค เพิ่ม stamina เพิ่มค่า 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 ได้ไหมได้ไหม ได้ได้เฉย เฮ้ยอย่าดิ้นเดี๋ยวเพื่อนอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น ดิ้นเยอะเราไปขอไปซอกอีกแล้วกัน อ่ะสวยไปแล้วจ้า จะไปไหนต่อโอ้โห ทางแล้ว หน้าหวั่นใจ หน้าหวั่นใจอันนี้เอียงนะครับผมตอนนี้ผมเอียงนะ <laughs> เอียงกันนะเก้าอี้เอียงกันนะเก้าอี้อ่ะ ได้ไหม เอาได้อยู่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 ผมมาแล้วได้ได้ได้ ได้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  โอเค <laughs> สูตรซอกแซกสูตรซอกแซกตรงนี้ไม่ได้ไหมวะ สูตรซอกแซก ได้โอเค <laughs> ขับสะพานไว้อะไรเยอะแยะเลย นี่สะพานก็ดี ที่ดี โอเคอ้าว ไปแล้วจ้า ไม่พังใช่ไหมโอ้ไม่กินอ่ะ นี่ ได้ไหมวะไม่รู้ได้ ได้ข้างได้ มันหมดเร็วเปล่า มันก็เกินอุ้ยมาแล้ว โอ้ เกมบ้าอะไรมัน ไม่ใช่เกมเด็กเล่นแล้ว โหลุ้นซะเหลือเกิน จ้าโอ้ระวังระวัง ระวังหนาม ผลไม้อะไร ไม่เอา ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว มีเวลาแล้วไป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 แล้ว โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถึงยอดจากยอดแล้ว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 โอเค เสียงอะไรโอ้ยมีควันนะข้างหน้ามี น่าจะเป็นแคมป์มั้ง ข้างหน้าน่าจะเป็นแคมป์ครับมีควันครับ ควันไฟนะ ใกล้แล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้วเพื่อน โลแรกของเรา เดี๋ยวรอ รีก่อน โอเคเราก็ถึงแล้วครับผมโลแรก อ่ะ เดินมาถึงปลายทางโลแรกมีอะไร นี่ป๋องเก็บไว้ก่อน ก็แค่ธัญพืช ไหนมีของกินนะมีของกินนะ แล้วก็มีที่ชุบด้วยที่ชุบไม่ได้ชุบอะครับ เราไม่มีเพื่อน เออ ติดก็ เอ๊ะเก็บได้ นะไว้ก่อน โอ้ นี่แล้วก็มี เซฟก่อนแล้วครับ โอเคแล้วก็ พักก่อนหนึ่งดอก โอเคอันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผม ไว้เจอกัน EP ถัดไป นะจ๊ะ บ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม